3 เคล็ดลับในการกำจัดไขมันด้วยของอร่อยๆที่เราชอบนะครับ ข้อที่ 1 คือดูเฉพาะข้าวแป้งและน้ำตาลเป็นหลัก จริงแล้วไม่มีอะไรที่ทำให้อ้วนนะครับ ข้าวแป้งน้ำตาลไม่ได้ทำให้อ้วน แต่ข้าวแป้งน้ำตาลที่กินเกินความจำเป็นถึงจะทำให้อ้วนนะครับ ดังนั้นการกินเกินความจำเป็นเนี่ยถ้าเรานับแคลมันก็จะจบที่นับแคลแต่เนื่องจากการนับแคลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คน 90% ในเพจนี้ไม่ชอบ ผมก็เลยใช้วิธีการแบบที่ผมชอบทำก็คือใช้วิธีการลดแคลอรี่จากข้าวแป้งและน้ำตาล ผมให้ลองทุกคนลองนึกภาพง่ายๆนะครับ ถ้าเรามองเฉพาะข้าวแป้งน้ำตาลนะครับ ดังนั้นหมายความว่าอาหารที่เพื่อนๆกินอยู่ลองนึกในใจครับ เอ๊ะเช้าฉันกินอะไร กลางวันฉันกินอะไร และเย็นฉันกินอะไร ให้กินคล้ายๆกันแบบนี้ทุกวันจะเป็นวิธีการที่ง่ายนะครับ วิธีการลดความอ้วนแบบนั่งเฉยๆก็ผอมได้นะครับ ใครไม่เคยฟังเรื่องนั่งเฉยๆก็ผอมได้เลยว่าเป็นยังไงนะครับ ให้พิมพ์ตัว Y กับตัว T นะครับ ตัว Y กับตัว T ติดกันเนี่ยเดี๋ยวหุ่นยนต์ในเพจผมเนี่ยก็จะส่งลิงก์ให้แล้วก็เพื่อนๆลองไปไล่ดูมีประมาณ 700 คลิปนะครับ แต่ผมจะสรุปง่ายๆแบบนี้ สูตรนั่งเฉยๆก็ผอมได้เป็นการลดแคลอรี่จากข้าวแป้งน้ำตาลเป็นหลัก แต่ไม่ได้หมายความว่าลดเท่ากันทุกคนเน้นคำนี้นะครับ เพราะว่ามนุษย์แต่ละคนมีภาวะฮอร์โมน การดื้อต่ออินซูลินโรคประจำตัวขนาดตัวและอะไรหลายๆอย่างเนี่ยแตกต่างกัน ผมแนะนำให้ลองสังเกตดูว่าเอ๊ะข้าวเช้าเรากินข้าวแป้งน้ำตาลเป็นอะไร กลางวันเรากินเป็นอะไรลองนึกตามผมนะครับ เย็นเป็นอะไรอย่างเช่น ผมยกตัวอย่างตัวเองแล้วกัน ผมเป็นคนที่มื้อเช้าส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะกินแค่ขนมปังกับกาแฟ ตอนกลางวันผมมักจะกินเป็นก๋วยเตี๋ยว ตอนเย็นผมจะกินข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวประมาณ 2-3 ชาม อันนี้คือลักษณะปกติที่ทำให้ผมอ้วนขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้นจาก 52 เป็น 85 กิโลกรัมเร็วมากเลยนะครับ โดยใช้เวลาแค่ปีกว่าๆเองหลังแต่งงานผมอ้วนเร็วมากนะครับ แล้วผมเป็นคนไม่ออกกำลังกายดังนั้นผมรู้แล้วว่าสาเหตุที่ทำให้ผมอ้วนนะครับเป็นจากการที่ผมมากินข้าวแป้งน้ำตาลนะครับเยอะเกินความจำเป็นในมื้อที่ผมออกแรงน้อยมากนะครับต้องใช้คำนี้นะครับในมื้อที่ออกแรงน้อยคือมื้อเย็นเนี่ยผมกำลังจะไปนอนแล้วผมกลับกินข้าวแป้งน้ำตาลเยอะนั้นทำให้ผมอ้วนขึ้น หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะข้าวแป้งน้ำตาลเนี่ยทำไมมันถึงอ้วนขึ้น เหตุผลที่อ้วนขึ้นเป็นแบบนี้ครับเวลาเรากินข้าว ข้าวจะถูกย่อยเป็นแป้ง พอเรากินแป้ง แป้งจะถูกย่อยเป็นน้ำตาล เวลาเรากินน้ำตาล น้ำตาลโมเลกุลใหญ่ๆ จะถูกย่อยเป็นน้ำตาลโมเลกุลเล็กๆ ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายทางกระแสเลือด แล้วพอมันเข้าอยู่ในร่างกายเสร็จปุ๊บมันก็กระจายไปส่วนต่างๆของร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่เมื่อไหร่ก็ตามร่างกายสังเกตเห็นว่าข้าวแป้งน้ำตาลที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันเริ่มเกินความจำเป็นในขณะเวลาหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างกายจะ เปลี่ยนน้ำตาลเหล่านี้ที่ถูกย่อยแล้ว กลายเป็นไขมันสะสมตามเหนียงคอ ต้นแขนต้นขาสะโพกทุกอย่างดังนั้น ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ผมลองทำวิจัยดูนะครับ คนส่วนใหญ่ในประเทศไทยจะกินข้าวแป้งน้ำตาลเกินความจำเป็น จนทำให้ร่างกายเนี่ยสร้างไขมันสะสมขึ้นมาแล้วเราก็อ้วนขึ้น ดังนั้น วิธีการลดความอ้วนสูตรนั่งเฉยๆก็ผอมได้ผมจึงเน้นการลดข้าวแป้งน้ำตาลเป็นหลัก โดยการที่ เราต้อง fix ก่อนนะครับ อาหาร 3 มื้อของเพื่อนๆเป็นอะไรนะครับ ให้นึกนะนึกตามนะ แล้วทำข้อที่2นะครับ ข้อที่2ลำดับถัดมาคือ กำหนดปริมาณนะครับให้ใกล้เคียงกันทุกวันก่อน วิธีการของผมเนี่ยมันทำให้เราไม่จำเป็นต้องนับแคลอรี่ทุกมื้อว่ากี่แคลกี่แคลกี่แคลไม่ต้องครับ แต่เรารู้แล้วว่ามื้อเช้าผมกินขนมปัง 2 แผ่น กลางวันผมกินก๋วยเตี๋ยวกับเส้นนะครับ1ชาม มื้อเย็นผมกินข้าวประมาณ 3 ทัพพี หรือก๋วยเตี๋ยวประมาณ 3 ชามพอผม fix แบบนี้ได้เสร็จปุ๊บผมก็มาข้อที่ 3 ต่อเลยคือ ค่อยๆลด ข้าวแป้งน้ำตาลบางมื้อที่ไม่มีความจำเป็น พอเพื่อนๆนึกภาพตามผมบอกนะครับ แต่ละคนจะกินไม่เท่ากันแต่ผลสุดท้ายเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ๊ะมื้อเที่ยงจริงๆเราก็กำลังจะ เลิกงานแล้วเนาะอีกแค่ครึ่งวันเอง ถ้าเราไม่ได้ทำงานมากแถมตอนบ่ายงานไม่ค่อยมี เอ๊ะ เราลดเส้นลงจากก๋วยเตี๋ยวนะครับเส้นเยอะๆ เปลี่ยนเป็นเส้นน้อยๆ ได้ไหม หรือเราเปลี่ยนจากก๋วยเตี๋ยว 1 ชามของเรากลายเป็นเกาเหลา2 ชามได้ไหมก๋วยเตี๋ยว 1 ชามจะมีแป้งอยู่ก้อนหนึ่งอาจจะเป็นเส้นอะไรก็ตามเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่นะครับเราเปลี่ยนเป็นเกาเหลา2 ชามเนี่ยมันจะกลายเป็นการกำจัดแป้งมื้อกลางวันออกไป ถ้าเรารู้สึกว่าเราใช้แรงไม่เยอะนะครับ แต่ใครก็ตามทำงานที่ต้องใช้แรงเยอะ ก็เก็บมื้อกลางวันไว้ก่อนก็ได้ครับ ลองมาดูมื้อเย็นซิอย่างเช่นมื้อเย็นเนี่ยปกติแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่จะเลิกงานประมาณ 4-5 โมงเย็นเดี๋ยวก็เลิกงานแล้ว หมายความว่าหลัง 5 โมงเย็นเนี่ยเราอาจจะออกแรงน้อยมากเลย ใครออกกำลังกายก็อาจจะเหลือข้าวมื้อเย็นไว้สัก1ทัพพี ใครไม่ออกกำลังกายตอนเย็นแบบผมนะครับ ก็สามารถค่อยๆ ลดข้าวจากตอนแรกผมกิน 3 ทัพพีมื้อเย็นนะ เดือนแรกผมก็ลดเหลือ 2 ทัพพี เดือนที่ 2 ผมเหลือลดเหลือ 1 ทัพพี แล้วเดือนสุดท้ายผมลดเหลือครึ่งทัพพีเดือนที่3นะลดเหลือครึ่งทัพพี เดือนที่ 4 ผมตัดออกไปเลย แล้วกินเฉพาะโปรตีนกับผักเป็นหลัก ถ้าเราฟังแบบนี้อ๋อจริงๆ สูตรหมอทีมก็แค่ ในแต่ละเดือนค่อยๆ ลดข้าว แป้ง น้ำตาล ลงช้าๆทำไมผมถึงบอกว่าให้ลดลงช้าๆ เพราะว่าร่างกายต้องไม่ตกใจ ถ้าเราลดเร็วเกินไป ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนอันนึงออกมานะครับ เพื่อนๆที่เรียกว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลแล้วมันพอทำให้เกิดความเครียดเสร็จปุ๊บเนี่ย ในวันถัดมาที่เราลดข้าวแป้งน้ำตาลเร็วจนร่างกายตกใจ มันจะเกิดความเครียดอย่างหนึ่งแล้วกระตุ้นให้วันถัดมาเราหิวแป้ง หิวน้ำตาล หิวเบเกอรี่ โดยที่ไม่รู้ตัว ใครมีสัญญาณแบบนี้ยกมือขึ้นเลยนะครับ ใครมีสัญญาณว่ารู้สึกหิวแป้ง หิวน้ำตาล อยากกินของหวานๆผมอยากจะบอกว่าแสดงว่าเราอะลดข้าวลดแป้งลดน้ำตาลบางมื้อเร็วจนเกินไปนะครับนะเป็นสัญญาณเลย ถ้าเราเข้าใจแบบนี้เราก็จะรู้ว่าอ๋อ step ของคุณหมอไม่เห็นยากเลย ค่อยๆ ลดบางมื้อที่ไม่จำเป็นแล้วก็ถูกแทนที่ด้วยนะครับ ผมแถมให้ข้อ 4 แล้วกันก็คือ เวลาที่เราลดข้าวแป้งน้ำตาลลงมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือของกินเราหายไปถูกต้องไหมของกินเราหายไปเราจะแทนที่ด้วยอะไรดีแทนที่ด้วยผักสีเขียว ผักสีเขียวหรือผักใบเขียวเป็นผักที่แป้งต่ำอยู่แล้ว เราสามารถแทนที่ได้ปริมาณเยอะๆ อย่างเช่น เมื่อวานผมกิน MK ใน MK เนี่ยมันก็จะมีเซตผักใช่ไหมครับผมจะกินเซตผักทั้งหมดเลยที่เป็นสีเขียวทั้งหมดเลยแล้วกินเซตผักของผมเนี่ยตอนนั้นผมกินไปน่าจะเป็นเซตใหญ่อะแล้วกินเกือบหมดคนเดียวเลยงั้นมันทำให้เวลาที่เราลดข้าวมื้อเย็นลงแล้วเราใส่ผักเข้าไปเราเลยไม่หิวอีกอย่างหนึ่งก็คือใน MK เนี่ยตอนนี้มีโปรอะไรนะ399 599 799 ที่มันเป็น tower สูงๆนะครับแล้วก็ลด 45% นะผมจำไม่ผิดนะผมก็จะสั่งไอ้ tower พวกนี้พวกหมูสไลด์เนื้อสไลด์ออกมาแบบเยอะมากเลยเพื่อกินนะครับแทนทำให้เราสามารถอิ่มได้ด้วยโปรตีนกับผักสีเขียวโดยที่ลดข้าวแป้งน้ำตาลลงช้าๆนี่คือเทคนิคของผมง่ายๆนะครับดังนั้นเวลาที่เรานะครับรู้สึกว่าเราเริ่มหิวหวานหิวแป้งเนี่ยต้องเริ่มเบรกตัวเองนะครับว่าเฮ้ยอย่าลดข้าวลดแป้งลดน้ำตาลมากจนเกินไปค่อยๆลดครับดังนั้นสูตรนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อช่วยคนไทยประมาณ 90% ที่มีเวลาออกกำลังกายน้อยให้ออกกำลังกายแค่ตอนเช้าหรือตอนเย็น 5-15 นาทีเท่าที่เราทำได้แล้วใช้วิธีลดข้าวแป้งน้ำตาลบางมื้อที่เกินความจำเป็นโดยที่นะไม่ต้องนับแคลอรี่แต่ถ้าเพื่อนๆ 10% ในเพจนี้รู้สึกว่าชอบการนับแคลอรี่อาหารอยู่แล้วก็ให้ใช้สูตรการนับแคลเพราะการนับแคลเนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งก็คือเราไม่จำเป็นต้องมาดูเฉพาะข้าวแป้งน้ำตาลเราดูทุกอย่างเลยแต่ข้อเสียก็คือบางคนไม่ชอบเพราะมันรู้สึกว่ามันทำให้เกิดความเครียดมากจนเกินไปดังนั้นอยู่กับหมอทีมสนุกสนุกนะครับผมอยากจะบอกว่า ต้องดูโภชนาการว่าอะไรมีข้าวอะไรมีแป้งอะไรมีน้ำตาลแล้วพยายามเล็งตรงนั้นไว้ว่าเป็นสิ่งที่เรากำลังพยายามจะลดลงแล้วแทนที่ด้วยอะไรแทนที่ด้วยโปรตีนจากเนื้อสัตว์โปรตีนจากไข่อย่างเช่นวันนี้นะครับผมไปร้านเดิมนะครับแล้วซื้อเหมือนเดิมเลยแม่ค้าก็จะงงๆหน่อยว่าเมื่อ7วันที่แล้วผมเพิ่งซื้อไข่ไป30 ฟองผ่านมาไม่ถึง7วันดีนะครับแค่4วันเองแล้วกันอ่ะ4วันวันนี้ผมซื้อไข่เป็ดไป30 ฟองไข่ไก่ไป30 ฟองแล้วก็ซื้อไข่เค็มไปให้หลานสาวอีก10 ฟองแล้วก็ซื้อปลาตากแดดนะครับปลาแดดเดียวอ่ะไปอีก2 กิโลกรัม อันนี้ผมกินใช้เวลา กินกับแฟนนะครับแล้วก็หลานๆคนในครอบครัวอีกแค่ไม่กี่คนเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับที่เห็นไข่60 ฟองบวกไข่เค็มอีก10 ฟองเนี่ยผมใช้เวลากินแค่สัปดาห์เดียวเองดังนั้นหมายความว่าเวลาที่เรามีโปรตีนจากอาหารเข้าไปแทนที่ ข้าวแป้งน้ำตาลที่เราลดลงมันจะยังทำให้เราเนี่ยไม่หิวเหมือนเดิมครับทำให้เรายังรู้สึกอิ่มนอนหลับสบายดีเหมือนเดิมเมื่อวานมีคนส่งรีวิวมาบอกว่า เวลาลดข้าวลงส่วนหนึ่งแล้วกินโปรตีนเข้าไปเยอะกินผักเข้าไปเยอะจะทำให้นอนหลับง่ายบางคนเนี่ยอาการนอนกรนดีขึ้นด้วยเหตุผลนี้เหมือนกันครับเวลาที่เรากินข้าวเยอะๆจนกระทั่งเรารู้สึกว่ามันแน่นจนอิ่มนะครับบางทีบางคนจะรู้สึกว่าเรานอนหลับไม่ค่อยสนิทเพราะว่ามันอึดอัดแต่พอเรากินเนื้อสัตว์นะครับกินไข่กินปลานะครับกินผักเข้าไปรวมๆกันนะครับมันจะช่วยทำให้ระบบการย่อยเนี่ย มันย่อยช้าๆแต่ย่อยแบบ smooth มากขึ้นน้ำตาลจะไม่พุ่งสูงจนทำให้รบกวนเวลาการนอนหลับอันนี้เป็นเรื่องที่ช่วยได้เยอะมากเลยนะครับรักทุกคนนะครับคลิปนี้ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวเราคนในครอบครัวหรือเพื่อนๆสามารถแชร์ได้นะครับอย่างน้อยผมก็อยากให้สิ่งที่ผมสอนเนี่ยนะครับได้มีโอกาสไปถึงคนไทยมากขึ้นแล้วก็เพื่อนๆก็จะเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมนะครับในการแชร์ความรู้เหล่านั้นนะครับรักทุกคนแล้วเจอกัน